ฟังอย่าให้เขายกเยอะนะ
ที่ดินแปลงนี้มันเป็นความจำเป็นที่สุด ในรอบชีวิตอาตมาบวชมาเพราะใช้เงินซื้อ5 ไร่เนี่ย122 ล้าน แต่ถ้าไม่ซื้อ โอกาสที่จะโยมไม่ได้เข้าวัดอีกเยอะๆเลยเพราะว่า ลานจอดรถมันไม่พอนั้นตรงนี้ซื้อทำทางเข้าทางออกจอดรถบัสจอดรถทัวร์ที่พาเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษา ที่เรียกกันว่าสวนธรรมสวน แก้วหรือว่าอุทยานการศึกษาเรียนรู้ ตรงนี้จะเป็นที่รองรับรถบัสรถทัวร์ได้เป็น 50-60 คัน เนี่ย ก็เลยจำเป็นต้องซื้อถ้าประชาชนที่รู้ข่าว ถ้าช่วยได้10 บาท20 บาท ถ้าคนไทยนะ1 ล้านคน ช่วยได้คนละ100 บาทเนี่ย แค่ล้านเดียว ล้านคนเนี่ย ก็สามารถจะใช้หนี้เขาหมดเพราะว่าทุกแปลงเนี่ยเขาให้เวลา3 ปีแต่แปลงเนี้ยให้เวลาปีเดียวปีกว่าๆมันเลยต้องหากันแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ก็เลยจะทอดผ้าป่าวันที่4 มิถุนา ทอดผ้าป่าซื้อทางเข้าวัด ใครที่มีที่ตาบอด อาจจะลองมาทำบุญประเภทนี้ดูเผื่อจะได้มีทางเปิดโล่งเจริญพร